อีทหาทำเมนูพุดดิ้งชานมไข่มุก วัตถุดิบมี ชานม ไข่มุก ผงวุ้น เจลาติน นมจืด น้ำเปล่า และน้ำตาลทรายแดง เริ่มจากใส่น้ำเย็นในเจลาติน ทิ้งไว้ ห้า นาที ใส่ชานมลงหม้อ ตามด้วยนมจืด และผงวุ้น คนให้เข้ากันเลยนะทุกคน หลังจากนั้นทิ้งไว้ สิบ นาที ใส่เจลาตินลงไปเลยจ้า เปิดไฟกลางแล้วก็รอให้ทุกอย่างละลายนะ ใส่ไข่มุกลงถ้วย ตามด้วยชานม จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาประมาณ สอง ชั่วโมงนะ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงในน้ำเปล่านะทุกคน จากนั้นคนให้น้ำตาลละลาย จนเหนียวข้นขึ้นแบบนี้เลย นำพุดดิ้งออกจากถ้วย ใส่ไข่มุกลงไปเพิ่มนะทุกคน ตามด้วยไซรัปบราวน์ชูการ์ที่เราทำไว้ เสร็จแล้วจ้า เนื้อฉ่ำมากเลย เนื้อเด้งดึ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 งเลยนะเนี่ย อร่อยลงตัวสุดๆ สาวกชานมไข่มุกห้ามพลาดเมนูนี้เด็ดขาดเลยนะ